มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น ใน หลวงของแผ่นดินทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำไทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ปัญญาโลกัสมิง
ปัจโชตัง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่ความดี ดีที่หนึ่งคือคุณธรรม ฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดี สามารถดี ดีประพฤติ งาม
อุทิศตนเพื่อสังคม เป็นพุทธบูชาด้วยปัญญา ทักษะเลิศล้ำ เร่งทำนุบำรุงรักษา ศิลปะและวัฒนธรรม นำวิจัย สร้างประเทศไทยยั่งยืน
เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่น คืนความรู้ผู้แก่นธรรม ดังแสงใสสว่างที่ส่องโลกา ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่โน้มนำ ให้บัณฑิตได้สุขภายใน จิตสดใสทุกงานที่ทำ นำชีวาชาวมหาจุฬาผูกพัน
ชมพู่ดูพราวพรางพราย ในสัพพวิชาธรรมพาการศึกษาสร้างสรรค์
เพื่ออุทิศแด่องค์ราชา จิตอาสาเธอไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่น คืนความรู้ผู้แก่นธรรม ดังแสงใสสว่างที่ส่องโลกา ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่โน้มนำ ให้บัณฑิตได้สุขภายใน จิตสดใสทุกงานที่ทำ นำชีวาชาวมหาจุฬาผูกพัน ชมพู่ดูพราวพรางพราย ในสัพพวิชาธรรมพาการศึกษาสร้างสรรค์ เพื่ออุทิศแด่องค์ราชา จิตอาสาเธอไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร เพื่ออุทิศแด่องค์ราชา จิตอาสาเธอไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัท ทานั้นแด่มจร
แห่งสถา มหาจุฬานิรันดร์
เชิญท่านคณะกรรมการได้คอมเมนต์ให้กับน้องๆนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ เพิ่มไมค์นิดนึงครับ โอเค นะครับ โอเคครับ ก็เป็นวงสุดท้ายนะ รอนานหน่อยนะครับนะแล้วก็อุบิเหตุเกิดขึ้นก็ ไว้เป็นบทเรียนนะครับเนาะ เพลงแรกครับในหลวงในหลวงของแผ่นดิน ก็เอ่อสำหรับนักร้องชายของเราเนี่ย อันดับแรกเลย ภาพรวมดีแต่ว่า มีมีคอมเมนต์เยอะเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเพลงนี้เนี่ย เอาแต่การยืนก่อน คือยืนแล้วมันไม่ค่อยสง่าเท่าไหร่ ยืนแล้วตัวมันหดหด แอบแอบอยู่อย่างเงี้ยนะฮะจริงๆเพลงฟอร์มเพลงนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ original ก็จะเป็นออเคสตรานะครับ เล่นเป็นเครื่องสายมี timpani มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเพลงนี้ร้องคนเดียวก็เหนื่อยอยู่แหละนะครับ เพราะว่าโน้ตที่ต่ำก็คือต่ำมาก แล้วก็ mix เสียงสูงๆมันก็สูงมากนะครับ แล้วก็ dynamics คือความหนักเบาของเราตอนนี้เนี่ย คือโทนเสียงเรามันหนา นะ โทนเสียงของลูกอะหนา ทีนี้เวลาเริ่มเนี่ย มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว พอเราร้องมาเหมือนกับว่า ของลูกมันจะหนาตลอดนึกว่าไหมครับ แล้วก็ ที่โดดเด่นคือลูกคอ ลูกคอเยอะมากเลย เยอะไปด้วยด้วยด้วยซ้ำไปบางทีนะฮะ ที่ลูกคอเยอะไปแล้วมันบวกกับความประหม่าของลูกอะ กรรมการก็เลยไม่รู้ว่าลูกตั้งใจทำลูกคอหรือลูกสั่นเพราะมันสั่นไง มองไม่รู้ลูกคอมันคือมันมาเยอะเกินนึกว่าไหมฮะ ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้มันน่าจะแบบค่อยๆประโคมขึ้นได้นึกว่าไหมฮะเพลงนี้นะฮะก็ก็ประมาณนี้ ไม่อ่า power มีเหมือนที่บอกต้องเลือกใช้ให้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ การใช้ไมค์ก็ต้องดึงออกหน่อยไม่งั้นมันจะแผดมากเลยนะว่ากรรมการก็จริงๆการนั่งวันนี้ก็ค่อนข้างใกล้อะนะฮะเนื่องจากลำโพงเราต้องนั่งอยู่ตรงนู้นเราต้องนั่งอยู่ปลายๆเราถึงจะได้ฟัง คือเราต้องถอยไปอีกนะฮะแต่ได้ว่ามันมันจัดการไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเขาเรียกว่ามันมันมัน cover เกินมันหนาตลอดเวลา แล้วก็ dynamics ทำให้ที่ช่วงที่มันเบาอ่ะมัน มันไม่ relax เท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องด้วยว่าเกรดเพลงมันยากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามันจะ ได้ดีมากน้อยแค่ไหน ตอนจบสุดท้าย ฉันจะไม่ลืมถ้าจบพร้อมกับดนตรีได้จะอลังการมากนะครับแต่วันนี้เราหยุดไปก่อนไงนะครับ แล้วก็เพลงคู่ก็ posture ก็ยืนไม่ดีเหมือนกันนะกับนักร้องเดี๋ยวให้ทาง โกไข่กับรัชนกคอมเมนต์ดีกว่าครับ
น้องผู้ชายพี่มีเรื่องเรื่องเดียวครับ ก็คือเรื่อง ความน่าเชื่อถือครับลูก ที่เราร้องเพลงนี้ออกมานะ มันมันมันจะไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่นะครับซึ่งมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าเห็นชัดๆคือบางทีตาของลูกเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่ง นะครับมันมันมันไม่กำหนดมันกำหนดให้คนมาโฟกัสอยู่ที่ลูกไม่ได้เข้าใจไหม คือเราเป็นนักร้องนำเนี่ยเราต้องสามารถ มีพลังดึงดูดให้คนมองเราด้วยเสน่ห์อะไรบางอย่างให้ได้อะ ไม่ว่าจะสมมติไหล่เราห่อเงี้ยมันก็ต้องหาวิธีอะลูก มันจะดึงแขนออกไปหรืออะไรสักอย่างหรือเดินให้เยอะหน่อยถ้ายืนแล้วมันห่อดูเหี่ยวๆก็ก็หาวิธีอื่น มันอยู่ที่การจัดการของเรามันอยู่ในมือเราอะเวทีเป็นของลูกไง เวทีเป็นของเราลูกต้องหาวิธีเอง ว่าทำยังไงให้มันดูดูสง่าแล้วดูน่าเชื่อว่าเป็นว่าเราร้องด้วย เราคิดคิดถึงในหลวงจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนส่วนเพลงคู่น้องผู้หญิงถ้าได้เพิ่ม power อีกหน่อยก็จะดีนะครับเพี้ยนไม่เยอะนะเพี้ยน เพลงนี้ร้องดีกว่านักร้องหญิงหลายๆท่านในในก่อนหน้านี้แต่ว่า power น้อยไปนิดนึงเพราะผู้ชาย power เขาเยอะไงลูก ทีนี้ในมุมกลับกันผู้ชายก็ต้องดู เวลาร้องคู่ไงฮะถ้าผู้หญิงเขาไม่ค่อยแรงเนี่ยเราก็ต้อง drop ตัวเอง นึกออกไหมให้มันมีความพอดีกันไม่ใช่ว่าเราเคยจัดเต็มมาร้อยแล้วพอผู้หญิงเขาเขาได้แค่เจ็ดสิบเรายังร้อยอยู่ไง แล้วเราต้องดูกันเองว่า ความพอดีมันอยู่ตรงไหนระหว่างคู่เราต้องบางครั้งมนุษย์เรามันต้องยอมถอยบ้างอ่ะเพื่อภาพรวมที่ดีกว่า คนส่วนใหญ่ชอบทำเขาเรียกว่าทำแต่ดาวของตัวเองไม่สนใจ ดาวดวงนั้นที่อยู่บนท้องฟ้า ดาวดวงนั้นที่อยู่บนท้องฟ้าคือเพลงเพลงนี้น่าฟังอย่างไรเพราะเราทั้งทีม เพราะเราทั้งสองคนไม่ใช่ดาวดวงน้อยของฉันต้องสุกสว่างดวงเดียวแล้วดวงน้อยน้องผู้หญิงมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เราก็ต้องยอม drop แสงตัวเองลงมานิดนึง เพื่อให้น้องผู้หญิงเขาดูดีขึ้นมาแล้วพอคนดูโชว์เข้าไปปุ๊บมันจะพอดีเป็นดาวดวงใหม่ซึ่งสวยกว่าดาวดวงน้อยของเรา อันนี้เอาไปปรับใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องร้องเพลงเนาะเรื่องชีวิตการทำงานด้วยนะครับขอให้โชคดีครับ
และแล้วก็เดินทางมาถึง ทีมสุดท้ายก็จบไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือ